เป็นและท่านรองอธิบดีท่านที่ปรึกษานะครับขอเก้าอี้สักหนึ่งตัวครับ เป็นเรื่องของร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งฉบับที่พศ นะครับซึ่งมีการแก้ไขเพิ่มเติม ถามว่าสำคัญขนาดไหน สำคัญมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของคนที่เกี่ยวข้อง คดีความต่างๆนะครับที่จะเป็นคดีความแพ่งถูกฟ้องร้องถูกยึดทรัพย์ถูกขายทอดตลาดอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางท่านโฆษกของกระทรวงยุติธรรมนะครับได้แนะนำตัวด้วยแล้วก็ท่านที่ปรึกษาแล้วก็ท่านรองอธิบดีเชิญท่านโฆษกแก้วได้เลยครับเชิญเลยครับแนะนำตัวแล้วก็ท่านแถลงได้เลยครับ โฆษกก่อนครับไม่ต้องกดครับได้ท่านพูดได้เลย
สวัสสวัสดีค่ะ ดิฉันปรินทร์เรืองวัฒนวณิชนะคะ ก็เป็นโฆษกกระทรวงยุติธรรมฝ่ายการเมืองนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องสำคัญของกระทรวงยุติธรรมนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข ประมวลกฎหมายที่นำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาในวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมบูรณ์ม่วงกล่ำในการ เริ่มพูดถึงที่มาที่ไปของการแก้ไข กฎหมายฉบับนี้ก่อนนะคะ
สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนและท่านที่มา ชมรายการนะครับ ผมสมบูรณ์ม่วงก่ำที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับและก็โฆษกฝ่ายกระทรวงยุติธรรมฝ่ายการเมืองนะครับแล้วก็ยังมีท่านเฉลิมชัยบัวจันอัด รองอธิบดีกรมบังคับคดีเป็นตัวแทนกระทรวงยุติธรรมที่มา ชี้แจงเรื่องสำคัญของกระทรวงยุติธรรมที่ผ่านคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ ข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไข ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ ซึ่งเป็นตารางท้ายในการกำหนดค่าธรรมเนียมในการยึดทรัพย์ในการอายัดทรัพย์ในการถอนการบังคับคดี ที่ผ่านมานะครับ มีสามช่วงที่เกิดขึ้นในประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ กฎหมายใช้บังคับตั้งแต่พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จนถึงพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นระยะเวลาประมาณ สี่สิบแปด ปีนะฮะก็กำหนดค่าธรรมเนียม ยึดและมีการขายยึดและไม่มีการขายอายัดแล้วก็จ่ายเงินอายัดและถอนการอายัดไว้เป็นช่วงหนึ่งต่อมาในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีการแก้ไขเป็นครั้งที่ ครั้งแรกในการปรับ ปรับอัตรา ค่าธรรมเนียมที่ผมเรียนเมื่อกี้นี้ลดลง จนกระทั่งปัจจุบันนะครับกระทรวงยุติธรรมมีนโยบายว่าเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเพื่อเป็นการลดภาระของลูกหนี้ที่มีจำนวนมากที่เป็นภาระในเรื่องการชำระหนี้ต่อเจ้าหนี้และภาวะยากแค้นและความยากลำบากในการดำรงชีพนะครับกระทรวงยุติธรรมจึงมีนโยบายในการช่วยเหลือลูกหนี้ที่จะลดค่าธรรมเนียมในส่วนนี้ลงมาอีกซึ่งวันนี้ก็เป็นข่าวที่ น่ายินดีที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นด้วยที่จะ เสนอแก้ไข พระพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาความแพ่งเข้าไปในสภาเป็นวาระแรกผมเรียนอย่างนี้นะครับสั้นๆว่า ค่าธรรมเนียมในการยึด ทรัพย์สิน นะครับทรัพย์สินนะครับ เดิมเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ใช้มา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ปีนี้นะครับ ถ้ายึดแล้วนะครับ ยึดแล้วนี่มีการขายทอดตลาดจะเสียค่าธรรมเนียมร้อยละห้านะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันจะลดลงเหลือร้อยละสาม วันนี้ที่ผ่านคณะรัฐมนตรีถ้าผ่าออกสามารถออกพระราชบัญญัติแก้ไขได้ค่าธรรมเนียมส่วนนี้จะเหลือเพียงร้อยละสองนะฮะมันจะเป็นห้า สาม สองนะครับ กรณีที่มีการยึดแล้วมีการ ยึดนะฮะหรืออายัดจ่ายเงินนะครับนะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมลดลงเนี้ย สามจุดห้าสองหนึ่ง นะที่สำคัญครับ ยึดทรัพย์สินที่ไม่ใช่ตัวเงิน ที่ ยกตัวอย่างที่มากที่สุดคือยึดที่ดินเนี่ยยึดที่ดินเนี่ยนะครับถ้ายึดแล้วเนี่ยครับไม่มีการขายเนี่ยเดิมถอนการยึดเนี่ยต้องเสียค่าธรรมเนียมร้อยละ สามจุดห้า พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยจะลดเหลือร้อยละสอง วันนี้คณะรัฐมนตรีให้เหลือศูนย์เลยครับเพราะฉะนั้นต่อไปลูกหนี้ที่ถูกยึดทรัพย์ ถ้าเป็นที่ดินหรือทรัพย์สินที่ไม่ใช่ตัวเงินเนี่ยถ้าถอนการยึดโดยเป็นการขายเนี่ย ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเลยเป็นร้อยละศูนย์นะฮะนะฮะนี่ก็เป็นกรณีที่หลายกรณีที่เอ่อที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบซึ่งถ้าหากว่า สามารถแก้ไขเป็นพระราชบัญญัติแก้ไขได้จะลดภาระ แล้วก็ส่งเสริมในการเจรจาลูกหนี้กับเจ้าหนี้ให้มีการตกลงในการชำระหนี้กันเพิ่มขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยจะมีหลายคดีครับไม่สามารถที่จะจบลงได้เพราะว่า เจ้าหนี้ก็บอกว่าลูกหนี้จะต้องรับผิดชอบค่าธรรมเนียมยึดและไม่มีการขายเสียก่อนซึ่งมีบางคดีเป็นจำนวนมากเยอะมากจึงทำให้จบสำหรับรายละเอียดในเรื่องต่อไปว่ามีรายละเอียดอย่างไรเกี่ยวกับการตลาดนี้ก็ขออนุญาตมอบท่านโฆษกกระทรวงยุติธรรมฝ่ายการเมืองชี้แจงต่อเลยครับขอบเชิญครับ
ค่ะขอบคุณท่านที่ปรึกษานะคะก็ในเรื่องของสถิติข้อมูลที่กรมบังคับคดีรวบรวมมานะคะณปัจจุบันวันที่สี่กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะคะมีจำนวนหมายบังคับคดีในคดีแพ่งที่ส่งไปที่กรมบังคับคดีแล้วอยู่จำนวน สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คดีนะคะแบ่งเป็นหมายบังคับคดีที่เจ้าหนี้เนี่ยได้ตั้งเรื่องทำการยึดอายัดทรัพย์กับกรมไว้แล้วอยู่จำนวน แปดแสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบสาม คดี แล้วก็เป็นหมายบังคับคดีประเภทที่ รอเจ้าหนี้ไปดำเนินการขอยึดอายัดอีกอยู่ สามล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง คดีนะคะ ในส่วนของหมายบังคับคดีที่มีการตั้งเรื่องแล้วเนี่ย แปดแสน กว่าเรื่องเนี่ยนะคะก็จะมีทุนทรัพย์อยู่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งล้านล้านบาท นะคะส่วนที่ยังไม่ตั้งเรื่องก็อีก สิบหก ล้านล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคำนวณในเรื่องของค่าธรรมเนียมที่กรมบังคับคดีเนี่ยจะสามารถเรียกเก็บได้เป็นรายได้ของแผ่นดินเนี่ยค่ะก็จะมีสัดส่วนลดลงนะคะถ้าประมาณการจากการ ยึดแล้วมีการจำหน่ายนะคะแต่เดิมกฎหมายปัจจุบันนี้ค่ะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ร้อยละสามของจำนวนเงินที่จำหน่ายได้นะคะจะคิดเป็นเงิน ค่าธรรมเนียมที่กรมบังคับคดีสามารถเรียกเก็บได้อยู่ สามหมื่น ล้านล้านบาทนะคะแต่ถ้ามีการแก้ไขกฎหมายใหม่เป็นร้อยละสองเนี่ยรายได้ของกรมบังคับคดีจะเหลือเพียง สองหมื่น ล้านล้านบาทลดลงไปจำนวน หนึ่งหมื่น ล้านล้านบาทนะคะ ในส่วนกรณีที่มีการยึดแล้วแต่ไม่มีการจำหน่ายนะคะอย่างเช่นกรณีที่ ลูกหนี้เจ้าหนี้เนี่ยค่ะสามารถที่จะไกล่เกลี่ยกันได้ในชั้นบังคับคดีนะคะ แต่เดิมเนี่ยเรามีเรื่องของค่าธรรมเนียมที่ผู้นำยึดหรือเจ้าหนี้เนี่ยค่ะจะต้องชำระให้กับกรมบังคับคดี อยู่ร้อยละสองของจำนวนเงิน นะคะ ก็ในกรณีนี้เนี่ยถ้ากฎหมายใหม่แก้ไขนะคะเป็นการยกเลิก ค่าธรรมเนียมร้อยละสองนี้นะคะกรณีที่เจ้าหนี้ลูกหนี้สามารถไกล่เกลี่ยกันได้เนี่ยก็สามารถให้ผู้นำยึดเจ้าหนี้เนี่ยค่ะมาทำเรื่องแถลงขอยกเลิกขอถอนการบังคับคดีไปได้โดยไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะก็จะทำให้กรมบังคับคดีเนี่ย ได้รับค่าธรรมเนียมลดลงอีก สองหมื่น กว่าล้านบาทนะคะเช่นเดียวกันค่ะกับกรณีที่เป็นเรื่องที่มีการออกหมายแล้วแต่ว่ายังไม่มีการตั้งเรื่อง บังคับคดียังไม่มีการ มีดำเนินการยึดอายัดทรัพย์นะคะอีกสิบหกล้านล้านบาทที่ที่บอกว่าเป็นจำนวนคดีอยู่สามล้านสามแสน คดีนะคะก็ จะมีลักษณะแบบเดียวกันค่ะถ้าแต่เดิมเนี่ย กรณีที่มีการ ขายทอดตลาดหรือจำหน่ายนะคะโดยกรมบังคับคดีก็จะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมร้อยละสามนะคะรายได้กรมบังคับคดีก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนล้านล้านบาท ห้าขอโทษค่ะ ห้าแสนล้านบาทนะคะ กรณีที่มีการแก้ไขกฎหมายเหลือร้อยละสองเนี่ยรายได้ก็จะลดลงเหลือสามล้านสามแสน ล้านนะคะลดลงไป หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทนะคะก็เป็นตัวเลขที่ กรมบังคับคดีแล้วก็กระทรวงยุติธรรมเนี่ยขับเคลื่อนเพื่อที่จะลดภาระให้กับ ลูกหนี้แล้วก็ทำให้จำนวนยอดหนี้ที่อยู่ในกระบวนการบังคับคดีเนี่ยสามารถลดลงได้นะคะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการไกล่เกลี่ยระหว่างลูกหนี้เจ้าหนี้ด้วยเพราะปัจจุบันนี้ก็จะยังคงมีคดีที่สามารถไกล่เกลี่ยกันได้แต่ว่ายังไม่สามารถตกลงกันเรื่องของค่าธรรมเนียมในการบังคับคดีนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหน้าที่ของเจ้าหนี้ผู้นำยึด แต่ส่วนใหญ่ก็จะถูกผลักไปกับให้กับลูกหนี้นะคะการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ก็จะเป็นการช่วยให้ลูกหนี้เนี่ยค่ะสามารถนำทรัพย์สินเนี่ย หลุดออกจากการบังคับคดีแล้วก็นำกลับไปจำหน่ายจ่ายโอนนะคะแล้วก็หรือว่าจะไปจำนองทำอะไรก็ตามแต่ได้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็โดยรวมแล้วนะคะ รายได้ของกรมบังคับคดี ถ้าเฉลี่ยต่อปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทจากจากค่าธรรมเนียมในส่วนนี้นะคะก็จะลดลงไป ประมาณ ห้าถึงหกร้อย ล้านบาทถ้ามีการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้คิดเป็นประมาณ สามสิบห้า ร้อยละสามสิบห้า ของรายได้ที่เรียกเก็บได้ค่ะ
ขออนุญาตอีกนิดหน่อยนะครับจากจากที่ท่านโฆษกฝ่ายการเมืองนะฮะ กรณีที่ค่าธรรมเนียมที่เก็บอย่างที่พูดเนี่ยนะฮะจะถือเป็นรายได้แผ่นดิน ในนามของกรมบังคับคดีกรมบังคับคดีจะต้องรวบรวมและส่ง ตามเทอมที่จะต้องส่งตามกฎหมายก็คือเพราะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ารายได้ที่ลดลงจำนวนมากเนี่ยนะครับเป็นกรณีที่รัฐมุ่งส่งเสริมสนับสนุนก็คือรายได้รัฐลดลงนั่นเองครับเพราะนั้นเนี่ยก็ทำเพื่อประชาชนเพื่อให้ ลูกหนี้ทั้งหลายเนี่ยสามารถดำรงชีพอยู่ได้นะครับกระทรวงยุติธรรมก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้ กรมบังคับคดีโดยท่านรองอธิบดีกรมบังคับคดีและคณะก็มารอชี้แจงในวาระนี้ปรากฏว่าครม.ท่านเข้าใจอย่างถ่องแท้ไม่ได้เรียกเข้าไปชี้แจงก็ผ่านให้ก็ขออนุญาตขอบคุณทางที่ทางภาครัฐบาลที่เห็นความต้องการของประชาชนโดยอย่างแท้จริงก็กระทรวงยุติธรรมก็ขอยืนยันว่าจะดำเนินทุกนโยบายในเรื่องการส่งเสริมการแก้หนี้ของภาครัฐบาลครับขอบพระคุณครับ
คุณครับท่านสื่อมวลชนมีคำถามเชิญนะครับ
เอ่อขออนุญาตท่านรองอธิบดีกรมบังคับคดีชี้แจงครับ
ครับครับ ครับกับเรียนครับทรัพย์สินที่ค้างอยู่นะครับ ก็มีทั้งยึดที่ดินที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทรัพย์สินเป็นอสังหาริมทรัพย์ ก็คือที่ดินเรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ ส่วนสิ่งของต่างๆไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับทุกวันนี้
เอ่อ คือคืออย่างนี้นะครับขั้นตอนการดำเนินคดีเนี่ยนะครับในคดีแพ่งเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีการผิดนัดชำระหนี้ทุกมูลหนี้ไม่ว่าเช่าซื้อจำนองจำนำอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับหรือกู้ยืมเนี่ยนะครับถ้าโจทก์นำคดีไปฟ้องต่อศาลศาลมีคำพิพากษาแล้วไม่ใช้หนี้ศาลจะออกคำบังคับ ไม่ใช้ในกำหนดคำบังคับศาลจะออกหมายบังคับคดีจะตั้งเจ้าพนักงานคดีเพื่อยึดอายัดทรัพย์สินของลูกหนี้นำมา จำหน่ายหรือจ่ายคืนให้แก่เจ้าหนี้ หมายบังคับคดีที่ส่งไปเมื่อกี้ที่ท่านโฆษกการเมืองบอกว่าปัจจุบันเนี่ยส่งไปที่กรมคดีทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่ล้านกว่าหมายครับแต่เมื่อหมายส่งไปที่กรมคดีแล้วเนี่ย หมายจะอยู่เฉยๆ เจ้าหนี้มีหน้าที่ไปยื่นคำร้องขอนำเจ้าหน้าที่ไป ยึดไปอายัดทรัพย์สินถ้าเจ้าหนี้ไม่ไปยื่นหมายจะอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆวันนี้ดังที่ท่านโฆษกฝ่ายการเมืองบอกว่ามีเจ้าหนี้เนี่ยไปขอนำยึดนำอายัดแล้ว แปดแสนสี่หมื่น กว่าคดีจึงเหลือคดีที่หมายอยู่เปล่าๆเนี่ยอีกสามล้านกว่าหมายแต่หมายความว่าภายในระยะสิบปีนับแต่ศาลพิพากษาเนี่ยเจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นคำร้องเพื่อนำยึดอายัดเมื่อไหร่ก็ได้ครับ หลังจากศาลพิพากษาสิบปี ประโยชน์ตรงนี้ตกแก่ลูกหนี้โดยตรง ถูกยึดก็เมื่อกฎหมายใช้บังคับเมื่อไหร่ก็จะสภาพบังคับเมื่อเมื่อพรบแก้ไขก็มีสภาพตั้งแต่วันนั้นคือณวันนี้ถ้าขายจะต้องเสียค่าภาษีเนี่ยเขาเรียกค่าราธรรมเนียมในการยึดและมีการขายยึดและมีการขายเนี่ยตามอัตรากฎหมายปัจจุบันซึ่งปัจจุบันนี้ลดลงเยอะ
ถอนได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ได้ไหมครับ สมมติว่าผมติดหนี้พี่อยู่หนึ่งล้าน ถูกฟ้องคดีมายึดบ้านผมไปหนึ่งล้านเนี่ย สมัยก่อนเสียสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมเสียแค่สองเปอร์เซ็นต์ คือถ้าสามเปอร์เซ็นต์ผมขาดอยู่อีกสักแสนหนึ่งผมก็ต้องเอาไปโปะเอาว่างั้นเถอะ แต่ถ้าตัวนี้มันลดลงเนี่ย มันก็จะทำให้ยอดการชำระหนี้ผมเนี่ยไปถึงเพดาน ในระดับที่ผมติดหนี้กับพี่ไว้อะนะครับประมาณนี้
คือคืออย่างนี้ครับก็หมายความว่าถ้าไปยึดยึดที่ดินเนี่ยนะครับเวลาขายเนี่ยเขาก็คิดค่าธรรมเนียมยึดแล้วมีการขายจากเงินที่ขายนั่นแหละครับก็มันก็ภาระกับลูกหนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครับมันลูกหนี้ไม่ต้องเอาเงินมาโปะแล้วเขาจะหักค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาหักค่าธรรมเนียมเข้าหลวงเนี่ยก่อนจ่ายเจ้าหนี้ด้วย ไม่ไม่ได้เป็นรายได้กรมบังคับคดีครับเป็นรายได้แผ่นดินหมายว่ากรมบังคับคดีเนี่ยจะต้องส่งเป็นรายได้แผ่นดินในนามของกรมบังคับคดีลูกหนี้ไม่ได้แม้กระทั่งบาทเดียวครับ
ไม่ไม่ถึงค่ะไม่ถึงค่ะจริงๆแล้วตัวเลขเนี่ยต่อปีปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
เป็นรายได้จากค่าธรรมเนียมที่กรมบังคับคดีเรียกเก็บสามเรื่องนะคะเรื่องค่าธรรมเนียมการขายทอดตลาดค่าธรรมเนียมการอายัด ค่าธรรมเนียมกรณียึดแล้วแต่ไม่มีการขายแล้วก็ค่าธรรมเนียมอายัดแล้วแต่ไม่มีการจำหน่ายจ่ายเนี่ยรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านนะคะอันนี้ก็เป็นแค่ของปีของประจำปีสองห้าหกเจ็ดเท่านั้นนะคะทีนี้รายได้ก็จะลดลงจากกรณีที่มีการแก้ไข ตัวพระราชบัญญัติฉบับที่นำเสนอในวันนี้นะคะก็จะลดลงไปอีกประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวขออนุญาตขอเสริมนิดนึงเรื่องของกรณีใครได้ประโยชน์จากการที่มีการแก้ไขพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะต้องบอกว่ามันมีกรณีจำนวนมากนะคะที่เรื่องอยู่ในชั้นบังคับคดีแล้วจริงๆเราเนี่ยไม่ได้มีทรัพย์ชิ้นเดียวแต่ละแต่ละคนเนี่ยค่ะมีทรัพย์เป็นเงินสดที่ไม่สามารถตรวจสอบได้มีทรัพย์ที่เป็นทรัพย์สินที่เป็นที่ดินเป็นโฉนดต่างๆนะคะบางทีเนี่ยถูกยึดโฉนดไปแล้วแต่ปัจจุบันนี้มีเงินสดมาชำระเจ้าหนี้นะคะก็จะมีการเจรจากันในชั้นบังคับคดีระหว่างเจ้าหนี้ลูกหนี้นะคะเพียงแต่ว่ามันจะติดที่ว่าการเจรจาเนี้ยไม่สามารถสิ้นสุดลงได้เพราะว่ากรณีที่ มีการยึด ที่ดินไว้แล้วนะคะจะเอาจะเอาเงินสดมาจ่ายแทนแล้วให้ปล่อยที่ดินออกมาเนี่ย เจ้าหนี้ลูกหนี้เนี่ยค่ะ จะต้องมาชำระค่าธรรมเนียมให้กับกรมบังคับคดีด้วยเพราะว่ามีการยึดแล้วรอรอจำหน่ายเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้กฎหมายฉบับนี้บอกว่ายกเลิกค่าธรรมเนียมส่วนนี้ไปเลยนะคะถ้าจะมาถอน ว่ายึดไว้แล้วแต่ว่าไม่ไม่ไม่สนใจที่จะนำจำหน่ายต่อไปแล้วขอถอนกฎหมายฉบับนี้ยกเลิกค่าธรรมเนียมก็จะทำให้เจ้าหนี้ลูกหนี้เนี่ยสามารถไกล่เกลี่ยกันในกระบวนการบังคับคดีได้ได้ได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้นไม่ต้องห่วงเรื่องของค่าธรรมเนียมที่ต้องชำระให้กับกรมบังคับคดีอะค่ะ อ๋อไม่ค่ะเป็นตัวเลขประมาณการจากจากมูลค่าณปัจจุบันนะคะเป็น
ขอขออนุญาตเสริมเสริมท่านโฆษกนี่หมายความว่าที่เรายกตัวอย่างในในเรื่องของตัวเลขเนี่ยคือประมาณการว่าจากหมายบังคับคดีเนี่ยนะครับถ้ากรณีที่มีการยึดทรัพย์แล้วเนี่ยแปดแสนคดีถ้ายึดทั้งหมด แล้วก็มีการถอนทั้งหมดหรือขายทั้งหมดแต่ข้อที่จริงเนี่ยมันมีทุกกรณีครับมีการเฉลี่ยกันคือยึดอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อายัด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมก็ต่างกันยึดแล้วมีการขายก็อาจจะสักเกินครึ่งหรือไม่ถึงครึ่งและไม่มีการขายเกินครึ่งแต่ที่พูดเนี่ยเป็นการยกตัวอย่างตัวเลขกลมๆซึ่งไม่ไม่ตรงกับความเป็นจริงแต่เป็นเป็นการประมาณการให้เห็นครับว่ากรณีใดกรณีหนึ่งถ้าหากว่าไปสุดขั้วเลยยึดทั้ง แปดแสน คดีแล้วขายทั้ง แปดแสน คดีจะเป็นอย่างนี้ ยึดทั้ง แปดแสน คดีแล้วถอนทั้ง แปดแสน เป็นอย่างนี้แต่ว่าตัวเลขจริงๆจะไม่ใช่ตรงนี้ครับ
เป็นประมาณการค่าธรรมเนียมจากทุนทรัพย์รวมของ แปดแสน กว่าคดีที่มีการตั้งเรื่อง ขึ้นมาแล้วนะคะมูลค่าทุนทรัพย์รวมอยู่ที่หนึ่งล้านล้านอันนี้คือมูลค่าทุนทรัพย์ของคดีที่เป็นความกันนะคะ ส่วนกรมบังคับคดีเนี่ยเราบอกว่าเราเราทำมีค่าธรรมเนียมร้อยละสามก็เลยกลายเป็น สามหมื่น ล้านนะคะแต่ว่าอันนี้อย่างที่ท่านที่ปรึกษาชี้แจงนะคะว่า กรณีนี้อาจจะไม่ใช่กรณี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีการจำหน่ายแล้วคิดร้อยละสามเพราะว่าจะมีกรณีที่ตกลงกันได้แล้วก็ไม่มีการจำหน่ายด้วยนะคะเป็นแค่ตัวเลขประมาณการเท่านั้นค่ะ
ก็ ประเด็นค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับมันมีทั้งยึด แล้วก็จำหน่ายขายทรัพย์อะไรต่างๆและเดี๋ยวผมเชื่อว่าท่านสื่อมวลชนอาจจะมีคำถามเพราะว่าก็เป็นเรื่องใหม่แล้วก็ลดมาตั้งแต่ห้า สามเหลือสองอย่างนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวจะซักถามกันรอบนอกนะครับขอขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนนะครับที่ติดตาม ครับผม เฟสที่หนึ่งเนี่ยนะครับที่มีการอนุมัติตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับ ก็ดำเนินการเรื่อยมาหลายท่านที่เดินทางไปภาคอีสานเนี่ยจะเห็นตรงจังหวัดสระบุรีทางฝั่งซ้ายมือตั้งแต่อำเภอมวกเหล็กตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดสำคัญเนื่องจากมีความสูงของยกระดับนะครับถ้าเกิดใครเลี้ยวเข้าไปในตลาดมวกเหล็กจะเห็นเส้นทางรถไฟฟ้าความเร็วสูง ช่วงแรกเนี่ยนะครับจะอยู่ประมาณสักสามร้อยโทษครับสองร้อยกว่ากิโลนะครับจะวิ่งไปที่โคราชซึ่งแต่ละสัญญาเนี่ยมีความล่าช้าท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับในที่ประชุมครม.ครับว่าให้กระทรวงคมนาคมที่มาเสนอในเฟสที่สองเนี่ยเฟสที่สองจะวิ่งจากโคราชประมาณสามร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับไปจบที่ จังหวัดหนองคายที่ชายแดนริมแม่น้ำโขง และก็จะเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟเวียงจันทร์ซึ่งเป็นความเร็วสูงของลาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้ประมาณการนะครับเฟสที่หนึ่งเนี่ยล่าช้าท่านนายกก็กำชับครับว่าวันนี้เมื่อมาเข้าครม.ขอเฟสสองแล้วเนี่ยก็ขอให้เร่งเฟสหนึ่งเพื่อจะได้เสร็จทันการนะครับเพื่อกรอบงบประมาณรายจ่ายไว้นะครับประมาณปี สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบห้า อันนี้คือกรอบนะครับแต่ว่ามีการคาดการณ์ในที่ประชุมว่าในช่วงเฟสที่สองเนี่ยน่าจะเสร็จในเรื่องของฝ่ายโยธาก็ดีเรื่องของการเดินรถเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยประมาณสักปี เจ็ดสิบสาม บวกๆนะครับจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของคลังสินค้าสถานีจอดนะครับแล้วก็การพัฒนาที่ดินริมสองทาง ริมสองข้างทางรถไฟอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นสรุปเป็นสองเฟสครับเฟสแรกสองร้อยกว่ากิโลเฟสที่วันนี้อนุมัติเนี่ยก็คือสามร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรโดยประมาณครับ
คำถามคือเฟสแรกที่ท่านนายก พูดในที่ประชุมว่าล่าช้าที่ท่านนายกให้เร่งเฟสแรกมันมันคืบหน้าไปเท่าไหร่ท่านนายกถึงพูดมาว่ามันล่าช้า
โอเค ผมขออนุญาตคร่าวๆเลยครับแต่ว่าเมื่อกี้นี้ส่งเข้าไปในลังแล้วนะครับพี่ก็ผมเอาจากตัวเลขคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้
ในในข่าวที่ส่งในเราไม่ได้บอกว่าเฟสหนึ่งล่าช้าเท่าไหร่
เอ่อเขาพูดเป็นสัญญาครับ สัญญานี้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยที่เขารายงานในที่ประชุมครม.นะ
เมื่อกี้บอกสามสิบผู้สื่อข่าวบอกท่านโฆษกพูดว่า
ไม่ใช่มันหลายสัญญาพี่สัญญาบางสัญญายี่สิบผมเอเวอเรสต์อยู่ที่ประมาณสามสิบ ที่ที่เขารายงานในที่ประชุมในข่าวที่ส่งไปอ่ะเขาเขาแถลงว่าประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบซึ่งเดินคืบหน้ามาแต่จริงมันมีสัญญาหนึ่งสัญญาสองสัญญาสามอะไรอย่างเงี้ยครับ รวมแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าล่าช้า ได้พี่ผมว่าประมาณรวมสัญญาที่หนึ่งนะสัญญาที่หนึ่งโทษโครงการที่หนึ่งแล้วกันเรียกว่าโครงการที่หนึ่งก็คือกรุงเทพโคราชเนี่ยช้าประมาณคืบหน้าไปได้ประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ใช่ คืออย่างนี้อันนี้ผมขออนุญาตนำเรียนที่ช้าเนี่ยนะครับมีสองส่วนที่มีการรายงานนอกครม.เหมือน เอ็ม หก อะครับมอเตอร์เวย์สายหกอะ มีปัญหาก็คือเรื่องของการผ่านที่ดินของอุทยานบ้างของการประกาศใช้พระราชบัญญัติอะไรต่างๆบ้างจริงๆแล้วที่เราวิ่งกันทุกวันนี้จากลำตะคองท่านนึกออกนะครับเวลาไปอีสานเนี่ยท่านขึ้นตรงเลยปากช่องไปเลยเขาใหญ่ไปเนี่ยท่านขึ้นไปลงโคราชได้เลยแต่จริงๆแล้วจุดที่ควรจะเปิดมากที่สุดคือกรุงเทพไปที่โคราชแต่ว่ามันไปติดตรงมวก เส้นทางแถวมวกเหล็กอะครับฝั่งขวาดงพญาเย็นอะไรแถวนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเร่งก่อสร้างแล้วอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นสภาพปัญหาที่ติดขัดในประเทศไทยไม่เหมือนต่างประเทศครับเขาวางปุ๊บวิ่งเลยอย่างลาวเลยที่เราไปดูงานเนี่ยก็จะเห็นว่าแป๊บเดียวเขาเสร็จ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดในไลน์อีกทีนะพี่ตุ้มตามนะให้ท่านทั้งสองได้ไปพักก่อนนะนี่เป็นเรื่องผมแล้วขอบคุณครับท่านครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนและท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตส่งรายละเอียดให้ท่านสื่อมวลชนต่อไปครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ